ทำไม ติดผ้ายันต์ผิดที่ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ผ้ายันต์ผ้ายันเนี่ยนะครับก็ถือเป็นเครื่องรางของขลังคู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลแล้ว ก่อนอื่นที่ท่านผู้ชมจะรับฟังคลิปนี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ผ้ายันเนี่ยนะครับมีด้วยกันหลายแบบหลักๆเลยก็คือเรื่องของ ผ้ายันเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกัน นะฮะซึ่งตรงเนี้ย ในอดีตกาลนะตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วผ้ายันต่างๆเนี่ยนะครับก็อยู่คู่กับ คนไทยนะฮะไม่ว่าจะออกรบหรือว่าทหาร จะไปทำสงครามต่างๆเนี่ยเราก็มักจะมี ผ้ายันเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังติดตัว นะฮะจะเน้นในเรื่องของ การป้องกันสายเหนียว นะครับยิงไม่เข้านะฮะฟันไม่เข้า อะไรพวกนี้ส่วนผ้ายันอีกประเภทหนึ่งนะฮะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ผ้ายันโชคลาภนะฮะเมตตามหานิยม ค้าขายอะไรพวกนี้ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ที่จัดสร้างมานะฮะหรือผู้ที่ทำผ้ายันนี้ขึ้นมาที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การติดผ้ายันผิดที่ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดตรงนี้นะเราก็ต้องมานั่งวินิจพิจารณากัน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุประสงค์ของผู้ที่จะติดผ้ายันเช่นกันยกตัวอย่างเช่นคุณเนี่ยทำธุรกิจการค้า บางทีทำร้านอาหารนะครับทำร้านเหล้า ค้าขายอะไรต่างๆเนี่ย ควรจะติดผ้ายันเกี่ยวกับเรื่องของ เมตตามหานิยม การอุปถัมภ์ค้ำชูนะฮะของลูกค้าที่จะเข้ามาอุดหนุนคุณครับซึ่งยันพวกนี้ก็มีด้วยกันหลากหลาย ที่เห็นกันเยอะๆเลยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผ้ายันพระศรีวลี นะครับผ้ายันนางกวักผ้ายันพรหมสามหน้านะครับหรือว่าพวกม้าเสพนางอะไรพวกนี้ผ้ายันจระเข้ก็ได้เพื่อที่อยากจะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามา สนับสนุนมาอุดหนุนร้านคุณส่วนผ้ายันเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกัน นะครับก็หลักๆเลยที่เห็นกันบ่อยๆก็เรื่องของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งอันนี้เป็นผ้ายันที่ เข้มขลังแน่นอนนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับเพราะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเป็น ดูแลทั้งสวรรค์ นะครับแล้วก็นรกเลย นะเรื่องของ ภูตผีปีศาจต่างๆเรื่องของเพศภัยต่างๆเนี่ยนะครับผ้ายันของท่านท้าวเวสเนี่ยรับรองว่ากลัวกันหมดอีกพวกนึงก็จะเป็นที่เห็นเห็นกันก็จะเป็นพวกผ้ายันเกี่ยวกับเรื่องของตาข่ายเพชร เกราะเพชรเกราะแก้วคุ้มกันนะครับตรงนี้นะพวกยันต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของป้องกันเนี่ย นะครับถ้าคุณไปติดไว้ตรงทางเข้าหน้าร้านที่คุณค้าขายเนี่ย นะต้องยอมรับก่อนว่าร้านค้าร้านขายทุกที่เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งเจ้าที่เจ้าทางนะฮะผีบ้านผีเรือน หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยเลี้ยงกุมารทองเลี้ยงอะไรต่างๆเพื่อที่จะให้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย นะครับแต่คุณดันไปติดเกี่ยวกับเรื่องของผ้ายันต์ป้องกัน นะบางทีทำให้ลูกค้าเนี่ย กำลังจะเข้าจะเข้านะครับแต่ว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยนะครับเขาก็มีพื้นเพเนื้อดวงต่างกันไปบางคนเนี่ยเขาอยากจะเข้าไปดู แต่มันก็เหมือนกับติดติดขัดขัดอะไรบางอย่างเหมือนอึดอัดที่จะเข้าไปครับทำร้านอาหารลูกค้าเนี่ยเข้าไปแล้วไปนั่ง นะครับก็นั่งได้อยู่ไม่นานมันรู้สึกอึดอัดเหมือนรู้สึกมันไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวซึ่งลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก็บางทีก็มีองค์ติดตัวมาเราบอกไม่ได้ว่าคนเนี้ยนะครับเขามีอะไรมากับตัว บางทีเรื่องของ บุญไม่ถึงเรื่องของ สิ่งที่เขาอยู่ในตัวเขาเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเหมือนลักษณะ มันแทนที่จะดึงดูดเข้าหากันเนี่ยมันกลายเป็นผลักกันหรือปะทะกันมันเลยเกิดการต่อต้านกันนะครับทำให้รู้สึกนั่งแล้วมันไม่สบายตัวไม่สบายใจนั่งแป๊บเดียวก็ไปนั่งที่อื่นดีกว่าหรือว่าเข้าร้านค้าเนี่ยเข้าไปดู นะครับก็อยากจะออกแหละไม่อยากจะดูต่ออีกร้านนึงเนี่ย <coughs> มีหิ้งพระนะครับมีกุมารอยู่ครับมีผ้ายันเกี่ยวกับนางกวักมีอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับเข้าไปแล้วเรารู้สึกแบบดึงดูดกว่าบางคนนะครับบอกว่าคุณเลี้ยงกุมารทองนะฮะเลี้ยงรักยมต่างๆในการที่จะเรียกลูกค้าให้ช่วยพ่อช่วยแม่นะครับในการที่จะ ดึงลูกค้าเข้าร้านหน่อย แต่คุณนะครับดันไปติดผ้ายันท้าวเวสอย่างเงี้ยหน้าร้านเนี่ย กุมารของคุณเนี่ยเงียบกริบเลย เหมือนเด็กอะแต่แบบไม่กล้าดื้อเลยอะนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องของ การเรียกโชคเรียกลาภแหละนะครับมันก็อาจจะติดติดขัดขัดไป แต่บางคนอาจจะเถียงผมว่าท้าวเวสเนี่ยท่านเป็นเทพแล้วนะครับแล้วทำไมถึงท่านถึงจะไม่ช่วยคนนะครับจริงๆมันไม่ใช่ว่าท่านไม่ช่วยคนนะฮะแต่ว่าเรื่องของการติดเนี่ยมันจะต้องเลือกสถานที่หน่อยเช่นถ้าคุณไปติดในห้องพระ นะครับติดไปในห้องนอนของคุณอย่างเงี้ยหรือห้องที่คุณจะเป็นออฟฟิศเก็บเงินอะไรพวกนี้อันนี้ท้าวเวสท่านคุ้มครองปกปักรักษาได้เป็นอย่างดีเลยการที่ไปติดอยู่หน้าร้านหรือว่าโชว์อยู่ประตูเข้าทางเข้าเลยเนี่ยนะฮะ บางทีเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางอย่างที่บอกไปนะครับกลัวไงเงียบกริบเลยไม่กล้าที่จะมา อะไรแสดงปาฏิหาริย์หรืออะไรต่างๆนานาเลยนะฮะแต่พวกผ้ายันนะฮะที่ว่าเหมือนเป็นหลวงพ่อต่างๆเนี่ย นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของเมตตาค้าขายไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะฮะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหลวงปู่หงนะครับหรือเป็นผ้ายัน เกี่ยวกับเรื่องของพระศรีวลีพวกนี้ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการดึงดูดโชคลาภดึงดูดลูกค้านะครับสามารถที่จะติดได้นะตามร้านค้าหรือทางประตูทางเข้าว่าวัตถุประสงค์ของ ท่านแต่ละคนเนี่ยนะครับท่าน อยากได้อย่างไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นบ้านพักเป็นบ้านเรือนอยู่อาศัยอย่างเงี้ย ติดผ้ายันป้องกันเนี่ย อันเนี้ยดีมากๆเลย ก็ให้ท่านทุกท่านนะครับ ลองไปพิสูจน์ดู แล้วก็ลองไปพิจารณาดูเองครับ เพราะในส่วนตัวของผมเองเนี่ยนะครับ ผมก็เป็นคนชอบสวดมนต์ไหว้พระนะฮะ ชอบนั่งสมาธิถือศีล ว่าผมเนี่ยก็ได้มีธุรกิจทำเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารด้วยนะครับ และผมก็เคยลองพิสูจน์ดูแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นจริงอย่างที่ผมบอกนะฮะ ก็เลยนะนำมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ ว่าทำไมถึงติดผ้ายันต์ผิดที่นะครับ มันเลยทำให้ติดติดขัดขัดไปหมด สุดท้ายนี้นะครับ ท่านก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของท่านนะครับ ธุรกิจของท่าน ครอบครัวของท่านนะฮะ ว่าท่านเนี่ยอยากจะได้วัตถุประสงค์ในการติดผ้ายันต์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมีความเชื่อมั่นนะครับ ว่าจะช่วยเหลือเราได้เนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจก็ได้นะครับ ก็ลองไปดูนะครับว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ อันนี้ก็ไปบังคับใจกันไม่ได้ สำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะฮะ วันนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยกันทุกคนครับผม สวัสดีฮะ